สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู อุปกรณ์คลัตช์มือ เป็นฝาข้าง MSX ซึ่งตัวนี้ เจาะกับสตาร์ทแล้วครับ รับประกันว่าไม่ฝืนให้ดูในรูได้ ศูนย์ตรงแม่นยำเนี่ย เป็นชุดคลัตช์ MSX ที่ รวบรวมเรื่องของสตาร์ทเท้า เจาะรูแล้วด้วย แล้วก็สามารถเอาไปใส่แคมเดิมได้นี่คือเชื่อมแล้วเก็บรับประกันว่าไม่รั่วเลยเชื่อมเก็บเรียบร้อย หลบรังคลัตช์สำหรับคนที่ใช้รังคลัตช์ อ่าเป็นคลัตช์กระเทยหรือว่าเป็นคลัตช์เดิมสบายมาก แต่ถ้าเป็นราคาโซนิกจัดการมาให้เรียบร้อยแล้วแน่สำหรับอีเป็นอีกตัวเลือกครับเพราะว่า ตัวนี้ราคาฝาคลัตช์มันจะแพงกว่า Honda ไนนิดนึง แต่ มันจะมีศูนย์ของเรื่องของการประคองอยู่แล้วนี่ อันนี้ก็จัดมาให้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ชอบคลัตช์มือและมีตัวประคอง แล้วก็ข้างนอกสวยๆอย่างนี้ MSX พร้อม มีไปพร้อมอุปกรณ์นี้เลยนี่นะครับ แล้วก็สำหรับเซตนี้เดี๋ยวจะจัดประเก็นไปให้ ประเก็นเหล็กของอาซุกะอีกหนึ่งตัวซึ่งเอาไปพร้อมประกอบได้เลยเนี่ยชุดนี้ ใส่ได้ทั้งแข้งเดิมไม่เชื่อม แข้งเชื่อมเป็น M ก็ได้ เพราะจัดไปให้แล้ว นะ สบายมากเรื่องแค่นี้